มีสีมีสันช่วงหน้าร้อนจ้ะ ส่วนใหญ่จอยก็ไม่ค่อยปลูกดอกไม้นะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลูกหรอกจ้ะ ปลูกแต่ของกิน แต่ทีเนี้ยปีเนี้ยมันปลูกแล้วมันรู้สึกว่าสดชื่นไงนะ ปลูกแล้วมันรู้รู้สึกว่าสดชื่น ชีวิตมี ชีวิตจอยมีแบบสีสันขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้ะ จะปลูกดอกไม้จ้ะ ซื้อดอกไม้มา ดอกซาเรเรียอะไรประมาณนี้จ้ะนะ แล้วก็ดอกโบตันสีแดงจ้ะ ซื้อมาสองอย่าง ก็จะปลูกวันนี้ ดินก็มีแล้ว แล้วจะก็จะปลูกไอ้ดอกไอ้เนี้ย จะไม่ได้ลงกระถางนะ ลงตะกร้าจ้ะ แล้วก็จะเอาแขวนไว้ แถวแถวต้นพลัมจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ดอกซาเรเรียนะ เขาเรียกดอกซาเรเรียอะไรนั่นแหละนะ ก็จะมีหลายสี มีหลายพันธุ์นะเพื่อนๆนะ ไอ้พันธุ์หนึ่งที่ว่าของจอยมีที่ว่าดอกสีชมพูเข้มๆแล้วมันร่วงไปแล้วล่ะ มันชื่อเดียวกันจ้ะ แต่มันมีคนละสายพันธุ์เนาะ นี่ กระถางละสี่ปอนด์เก้าเก้าจ้ะ ก็ตีเป็นกระถางละห้าปอนด์จ้ะ กระถางหนึ่งก็ มันจะเป็นพืชที่แบบว่า ดอกไม้ที่แบบว่า นะออกช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็ตายไปจ้ะ ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่อะนะเนี่ย กระถางหนึ่งจ้ะสี่ปอนด์เก้าเก้านะ ส่วนไอ้นี่ก็ดอกโบตันจ้ะ สีแดง นี่ พันธุ์สีนี้ ดอกโบตัน ก็กระถางละสิบเอ็ดปอนด์จ้ะ สิบปอนด์เก้าเก้าก็ตีเป็นสิบเอ็ดปอนด์เนาะ แล้วตะกร้าอันนี้ ตะกร้านี้ก็เจ็ดปอนด์เก้าเก้าก็ตีไปแปดปอนด์จ้ะนะ เป็นตะกร้าอย่างนี้มีลวดจ้ะนะ เดี๋ยวจอยจะเอาดินใส่แล้วมาปลูกกันจ้า เตรียมตัวปลูกกันจ้ะปลูกให้มีสีสันจ้ะ ไปไป garden center นะเพื่อนๆนะ ไม่มีดินนะเพื่อนๆดินไม่มีขายจ้ะ ดินไม่มีขาย พันธุ์ดอกไม้ก็ไม่มีขายจ้ะ จอยมาได้ในหมู่บ้านจอย ดอกอันเนี้ย ไป garden center แวะไปได้แต่กระจาดไอ้นี่ แล้วก็ดอก ไอ้นั่นจะดอกโบตันจ้ะ นะ ไม่มีขาย มาในในหมู่บ้านก็มาได้เนี่ยจ้ะ ดอกเซเรเรียนี่แหละ ส่วนใหญ่อะใส่ในกระถางจ้ะ มันได้เป็นพุ่มนะ แต่จอยจะใส่ตะกร้าจ้ะ ใส่ตะกร้าจ้ะ ดินมันจะเป็นอย่างนี้รากมันรากมันไปทั่วไงนี่จ้ะ นี่ นี่นะเพื่อนๆนะ เติมดินลงไปจ้ะ เติมดินลงไป ให้มันเป็น ให้มันมีสีมีสันช่วงหน้าร้อนจ้ะ ส่วนใหญ่จอยก็ไม่ค่อยปลูกดอกไม้นะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลูกหรอกจ้ะ ปลูกแต่ของกิน แต่ทีเนี้ยปีเนี้ยมันปลูกแล้วมันรู้สึกว่าสดชื่นไงนะ ปลูกแล้วมันรู้รู้สึกโอ้สดชื่น ชีวิตมี ชีวิตจอยมีแบบสีสันขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ปลูกก็ส่วนใหญ่จะในสวนอะนะ อืมใส่ลงไป ดินอันเนี้ยมันเหมือนกากไอ้กาบข้าวโพดมันเหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรนะ กาบมะพร้าวอะจ้ะนะ มันมันแบบ มันเบาอะจ้ะ ต้องรดน้ำ เยอะๆดูสถานการณ์แล้วอะ อืม ใส่ไปเยอะจ้ะเดี๋ยวมันจะยุบตัวตอนเรารดน้ำ ดินไม่พอก็ต้องไปโกยดินที่ สวนมาปุมาใส่ นะ นี่อย่างเงี้ย ประมาณนี้จ้ะนะ แล้วมันก็จะมี ไอ้นี่ อย่างงี้จ้ะ นี่ ห้อยแบบนี้ นะห้อยแบบนี้เอา เดี๋ยวจอยจะเอาไปห้อยตรงนู้นเอาดินก่อนจะโกยดินจาก ถังผักนี่แหละจ้ะ ใส่ลงไป ร้อน พี่พี่ใหญ่ แอนดี้เปิดน้ำ ใส่ประมาณเกือบเต็มจ้ะ แต่อันนี้ไว้โปะหน้า อันนี้เอาไว้ด้วยให้รู้ชื่อมัน มันแห้งดูสิเพื่อนๆเอ้ย เอาอย่างนี้หน่อย ให้รากมันได้ทั่วถึงจ้ะ นี่อย่างเงี้ย โกยดินใส่จ้ะ โชคดีมีกระถางจอยยังนั่งคิดว่าจอยจะเอากระถางไหนมาใส่ต้นไอ้นี่อยู่ พอดีเพื่อนข้างบ้านเนี่ยจะเพื่อนจอยนี่แหละเนี่ยที่ว่าจอยจะเอาส้มขว้างเขาเนี่ย <laughs> เอาขว้างเขาไม่กล้าไปขว้างเขาหรอกเพื่อนพูดเป็นงั้นแหละ นี่จ้ะ นางก็เช็ดตัดหญ้าให้จอย นางก็ตัดหญ้า หน้าบ้าน แฟนจอยก็เช็ดกระจกให้ ให้เพื่อนอ่ะ ก็สนิทกันนะจ๊ะ เที่ยวด้วยกัน อ่า อันนี้สีแดงชอบอยู่ นี่ ป้ายใส่ไว้ด้วยจะได้รู้เนาะ จอยก็จะเอาไปวางไว้ตรงนู้น นี่ ได้แล้วจ้ะ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ ห้อยตรงนี้จ้ะ นี่ ห้อยอย่างนี้ อย่างนี้จ้ะ ห้อยอย่างนี้ รดน้ำจ้ะทีนี้ ตะตะกร้าอย่างเงี้ยไว้ใส่นี่นะเพื่อนๆนะ ปลูกสตรอเบอรี่ก็ได้จ้ะ ลดลงไป เดี๋ยวพอนะจอยก็จะขยายเขาจ้ะนะ จะขยายเขาลงใส่กระถางจ้ะ นะ ตอนนี้ลดให้ชุ่มก่อนจ้ะ เพราะว่ามันเป็นดิน ไอ้นี่จ้ะ ดินอันแรกมันเป็นเป็น ไอ้ดินตังมะพร้าวอะนะ กาบมะพร้าวอะจ้ะ พอเป็นดินกาบมะพร้าวทีเนี้ย มันไม่ค่อยอมน้ำจ้ะเพื่อนๆนะ ต้องรดน้ำเยอะๆมันถึงจะอมน้ำจ้ะ เนี่ย ผักก็ได้น้ำไปด้วยตรงนั้น เสร็จแล้วจ้ะ นู่น กระถางตรงนู้น เราจะให้ดูตั้งแต่ตรงนี้เนาะ มีเพื่อนๆอยากเห็น นี่จ้ะ ดอกโบตัน ดอกโบตัน มันหอมนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่ไม่หอม หอมจ้ะ หอมกลิ่นอ่อนๆ ดอกเบลอเลยจ้ะ นี่ก็ ใช่จ้ะ จอยต้องมัดเอาไว้จ้ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาหักจ้ะ นี่ หอมมากเลย นี่จ้ะ นู่นดอกกระดิ่งกำลังสวยเหมือนกันจ้ะ สีชมพู ดอกซาเรเรีย ต้นอันนี้นะ ดอกอันนี้ กับดอกที่ว่าร่วงตรงนั้นนะจ๊ะ นะ นะ กระถางนั้นนะที่ดอกร่วงไป ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกันจ้ะ แต่คนละสายพันธุ์นะ อันนั้นจะพันธุ์ดอกใหญ่จ้ะ นะ ดูที่ใบมันนะ สังเกตดูที่ใบ ใบอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ นะ จ้ะ มีเพื่อนๆบางท่านอยากเห็นดอกไม้ของต่างประเทศเนาะ ก็ถ่ายให้ดู ก็มีเวลาก็ถ่ายให้ดูแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ต้นโบตันสีแดงจ้ะ มันมีหลายสายพันธุ์จ้ะโบตันนะเพื่อนๆนะ เราจะบอกไว้เยอะมาก นี่จ้ะ นี่ก็โบตันจ้ะ เหมือนดอกกุหลาบเนาะ แอปเปิลก็ลูกใหญ่ละ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นะ ก็มีแต่สวยๆงามๆ ทำให้เราแบบสดชื่นจ้ะ นี่ก็สวย นี่ก็ยิ่งสวยนะ ดอกใหญ่มากเพื่อนๆ ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะ ดอกใหญ่จ้ะ จอยจะหอมให้ดู หอมจ้ะ หอมกลิ่นอ่อนๆ กลิ่นอ่อนๆของเขา หอม หอมมาก ดอกไอ้นี่ก็ ปลูกโชว์จ้ะ ไม่ใช่ดอกพลาสติกนะเพื่อนๆ อันนี้ดอกของแท้จ้ะ นะ อันนี้ก็ปลูกไว้บนโต๊ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ